อีกหนึ่งร้านที่พลาดไม่ได้นะคะ เมื่อมาที่ซอย 33/1 นะคะ หรือว่า Japanese Town ก็คือ Custard Nakamura ค่ะ ซึ่ง Custard Nakamura เนี่ยนะคะ เป็นร้านเจปังที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็อยู่ในประเทศไทยมานานกว่า 30 ปีแล้วนะคะ เขามี 2 สาขานะคะ สาขาแรกอยู่ที่ประเทศไทยและอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ ดังนั้นขนมปังด้านในทั้งหมดเป็นสูตร original แท้ๆ ใครที่คิดถึงญี่ปุ่นมาได้เลยค่ะซินดี้อยู่กับคุณผ่องใสค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผ่องใสนี่ทำงานอยู่ที่นี่มานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ เกือบ30 ปี
งั้นก็อยู่ตั้งแต่เปิดเลยหรือเปล่าคะ
เออใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราถามถูกคนเลยนะคะ ถ้าเกิดเราเข้ามาที่เนี่ยค่ะ 5 อย่างแรกที่เราจะต้องหยิบออกไปมันคืออะไรบ้างคะ และอันนี้นะคะก็เป็นอันที่คุณผ่องใสแนะนำเรามาแล้วนะคะ อันนี้คือ
เมจิซันโดะ
เมนจิซันโดเป็นแซนด์วิชที่มีหมูสับกับ
เส้นเรื่อง หมูสับหอมหัวใหญ่
แล้วอันต่อไปคือแซนด์วิชหมูทอดเหรอคะ
กับ เสมุนหมูทอด
ว้าวแซนด์วิชไข่ก็ดังเหรอคะว้าวอุ้ยตายแล้วดังหลายอย่าง
ดังค่ะ มาตั้งหยิบมา
ต่อไปอันนี้ค่ะน่าสนใจ
เมจิโกะไข่ปลามาจากญี่ปุ่นนะเมจิโกะไข่ปลา
เป็น สั่งเข้ามาเลยเหรอคะ
สั่งเข้ามาเลยค่ะ
เมนไทโกะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ว้าวอยากจะชิมเดี๋ยวนี้เลย
ไข่
แล้วต่อไปเป็นอะไรคะ
ตัวนี้ถั่วแดงแซนด์วิชสตอ
แซนด์วิชสตรอเบอรี่
ก็วิปปิ้งครีมถั่วแดง
ในนี้มีวิปปิ้งครีมด้วย
ใช่ชูพาย
ชูพายด้านในเป็นไส้คัสตาร์ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว้าว
จากชาเขียว
อันต่อไป
แล้วพุดดิ้งลืมไม่ได้พุดดิ้ง
ของสำคัญที่
ของสำคัญเลยมาทั้งต้องหยิบค่ะ
เข้าไปแล้วต้องหยิบ ดังนั้นถาดนี้ก็คือเป็นถาดที่เราออกไปแบบที่ไม่มีไม่ได้นะคะ จากปากคำของผู้ที่อยู่ร้านนี้มา 30 ปีนะคะ แล้วก็ทราบดีนะคะ ว่าลูกค้าปลื้มอะไรเป็นพิเศษนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณผ่องใสค่ะ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะยินดีมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนี้อร่อยกว่าโรงแรม5 ดาวเลยนะ
ว้ายอันนี้เหรอคะ
บัตรสะสมแต้มนะคะ ลูกค้าซื้อครบ50 บาทได้1สแตมป์นะคะ อันนี้เต็มใบจะได้60 บาท 10 บาทไปเลยค่ะท่าน
โอ้ยคุ้ม คือซื้อแค่วันนี้วันเดียวนี้คือได้ไปแล้ว 10 50 บาทได้1คะแนน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้า
โอ้ย
บัตรมีอายุ1 ปีนะคะต่อ 1 บาทค่ะลูก
โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่คุณผ่องใสแนะนำทั้งหมดนี้ให้กับเรา เดี๋ยวเราไปเปิดถุง Custard Nakamura นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วตอนนี้ซินดี้อยู่กับคุณหวานนะคะ ผู้จัดการร้านค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหวานค่ะ คุณหวานบอกหน่อยได้ไหมคะว่าเทคนิคอะไรทำให้ Custard Nakamura ถึงได้อยู่มานานถึง 30 ปี
สินค้าของเราทุกอย่างเราทำด้วยใจ เราทำสดใหม่ทุกวันเลย
เหลือค้างไหมคะ
เราทิ้งเลย คือตั้งแต่เช้าเนี่ยเราก็คือผสมแป้งทำไส้ทำสดใหม่ทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ ต้องถามว่าดูจากสภาพนี้แล้วเหลือบ้างหรือเปล่า
ใช่ <laughs> ก็นิดหน่อยค่ะ
คือยังไม่เห็นมีช่วงไหนเลยที่ร้านนี้ว่างอะค่ะ
<chuckles>
คือไม่รู้จะเข้าไปถ่ายทำตอนไหนดีเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วตัวเนื้อขนมปังล่ะคะ แตกต่างยังไง
ค่ะขนมปังของเราเนี่ยค่ะ ก็คือจะมีอย่างที่บอกมันคือมีความสดใหม่พอเราลูกค้าได้ทานของที่มันสดใหม่อะค่ะแน่นอนมันก็จะอร่อยมันก็จะมีความนุ่มๆเป็นสไตล์ของญี่ปุ่น
อ๋อ เมื่อกี้ซินเห็นในประวัติอะค่ะ รสชาติจะเป็นเหมือนรสมือแม่
ใช่ค่ะ ก็คือว่าถ้าเกิดคนญี่ปุ่นที่อยู่เมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขามาทานที่ร้านเราเนี่ยก็จะบอกว่าทานแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน
ค่ะ อ๋อ เพราะว่าเป็น Homemade
เหมือนได้ใช่เหมือนเป็น homemade ค่ะเหมือนได้กลับไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเหมือนกลับไปได้กินเหมือนแบบเหมือนเวลาเราได้กลับมาเมืองไทยเราได้กินขนมที่เหมือนแบบตอนเด็กๆเราได้กินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ตอนนี้มีโดนัทแฟร์
ใช่ค่ะวันนี้มีโดนัทแฟร์
แล้วถ้าเกิดหมดโดนัทแฟร์แล้วน่าจะเป็นอะไรคะคุณหวาน
เราก็จะเป็นคริสต์มาสนะคะเป็นเทศกาลน่ารักๆค่ะก็เป็นตุ๊กตาใช่ค่ะใช่ก็จะมีแบบธีมร้านเป็นคริสต์มาสแล้วก็เค้กค่ะ
อาก็จะติดแบบว่าอลังการ ตัวขนมจะเปลี่ยนไป
ใช่ตัวขนมก็จะเปลี่ยนไปเค้กก็จะมีตุ๊กตาคริสต์มาสมาแต่งเติมด้วย
อ๋อ เพื่อให้แบบตอบรับ festive
ใช่ค่ะ
แล้วก็รับสั่งเค้กด้วยไหมคะ
รับด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่แบบอยากสั่งเค้กที่เป็นเจปังจริงๆรสชาติแบบ Japanese จริงๆก็คือสามารถสั่งที่นี่ได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ มาได้เลย
โอเคได้เลยค่ะคุณหวานขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
หลังจากที่เราเปิดถุงขนมของ Custard Nakamura มาเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะชิมเป็นอย่างแรกก็ต้องเป็นของหวานอยู่แล้ว แซนด์วิชสตรอเบอรี่ค่ะ เนื่องจากว่าคุณหวานนะคะ แจ้งไว้ว่าแซนด์วิชสตรอเบอรี่เป็นแบบครีมสดและไม่สามารถข้ามคืนได้ ดังนั้นเราก็เลยต้องชิมก่อน ครีมหอม หวาน สตรอเบอรี่สดมากค่ะ ไปชิมอย่างอื่นกันต่อดีกว่า และขนมชิ้นต่อไปที่เราจะชิมก็คือคัสตาร์ดค่ะ ซึ่งคัสตาร์ดนะคะมันติด top list ของขนมหวานของร้านนี้ที่จะต้องชิมด้วย ขอชิมแค่เนื้อด้านบนก่อนนะคะ แล้วชิมคาราเมลทีหลัง แบบคัสตาร์ด homemade มากๆเลยค่ะ เหมือนคัสตาร์ดที่เคยทานตอนเด็กๆ มันละมุน ไม่ได้หอมคาราเมลจัดจ้าน แต่ว่ามันมีรสชาติของความละมุนไม่หวานเกินไป อันนี้โอเค อันนี้อร่อยมาก ตอนเด็กๆนะคะ เวลาที่กินคัสตาร์ดนะคะ มักจะชอบกินข้างบนให้หมดก่อน ไม่รู้คนอื่นเป็นไหม แล้วค่อยเอาช่วงคาราเมลข้างล่างมานั่งกินหวานๆ ความ homemade คือใช่ หยดธรรมดามากเรื่องการกินหยด ขออภัยในความเสื้อเลอะเลอะคัสตาร์ดค่ะ อันต่อไปก็คือ signature ของของคาวของร้านนี้นะคะ ก็คือเมนจิแซนด์วิชค่ะ ในเมนจิแซนด์วิชนะคะ มีหมูสับหัวหอมใหญ่ แล้วก็มีซอสที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ และเมนจิแซนด์วิชนะคะ เติมเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะ แป๊บเดียวหมด แป๊บเดียวหมด คือคนมาซื้อกันทีละ 5-6 อัน 5-6 อัน คือซื้อกันเต็มถาดเลยอะไม่รู้ซื้อไปทำอะไรกัน เราต้องมาชิมแล้วว่าเมนจิแซนด์วิชนั้นมันว้าวขนาดไหนสำหรับคนที่ไม่ชอบหอมใหญ่นะคะ เมนูนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ สังเกตได้ถึงขนมปังของเขาค่ะ ขนมปังทั้งหมดนะคะ เป็น homemade หมดเลย เขามากันตั้งแต่ตี 5นะคะ แล้วก็มานวดแป้งทำขนมปังทั้งหมดในร้านไม่มีอะไรที่สั่งมาจากข้างนอกเลยค่ะ ดังนั้นเราสามารถแน่ใจได้ว่าทั้งหมดที่เราทานนะคะเป็นสูตรจาก original จริงๆ ชิมแล้วนะ เฮ้ยอร่อย มันไม่ได้เป็นแค่ขนมนะคะ มันเป็น meal เลยอ่ะ มันสามารถกิน2อันนี้คืออิ่มได้แล้วอ่ะ แล้วก็หอม หอมเหมือนไส้ของเบอร์เกอร์ แต่ว่าได้รสสัมผัสนุ่มๆของขนมปังที่เป็น homemade แท้ๆ ในรีวิวบางคนบอกว่าจืด เฮ้ยไม่จืดนะ นี่คืออร่อยเลยอ่ะ กลิ่นของการผัดหมูกับหอมใหญ่ ตอนนี้คือมันระเบิดอยู่ในปาก มันแบบเฮ้ยอร่อย แล้วหมูแน่นมาก ในราคานี้ให้หมูขนาดนี้ คือหมูเบอร์นี้เลย 2 อัน กินแล้วอิ่มเลย แล้วหอมใหญ่ก็ไม่ได้มีกลิ่นแรงเกินไปนะคะ แต่ว่าซินดี้เป็นคนชอบกินหอมใหญ่อยู่แล้ว ใครที่ไม่ชอบกินหอมใหญ่ เมนูนี้บอกลาไปเลย อร่อย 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 และที่เราจะชิมต่อไปก็คือเมนไทโกะค่ะ ซึ่งเมนไทโกะเนี่ยนะคะ ก็คือไข่ปลานั่นเอง ขนมชิ้นนี้นะคะ ติด top 5 ของสิ่งที่ลูกค้าซื้อเยอะที่สุดในร้านด้วย อร่อยอ่ะ โอ้ยชอบ มันแบบไข่ปลาที่ตอนแรกคิดว่าจะคาวแล้วมันจะเข้ากับบาเก็ตหรือเปล่า มันเข้ากันแบบเข้ากันมาก แล้วก็กลิ่นไข่ปลามันหอมมาก มันมีความเค็มๆคาวๆ เหมือนเวลาเรากินซูชิไข่ปลา เฮ้ยอร่อยเฮ้ยคือดมแล้วแบบกลิ่นมันจะแบบคาวๆเค็มๆ รสชาติกลมกล่อมกลมกล่อมเฮ้ยอันนี้ชอบ อันนี้คือให้เบอร์1เลย เมื่อกี้แซนด์วิชหมูสับหอมใหญ่ว่าอร่อยแล้วนะคะ อันนี้คือดี อันนี้ต้องลองให้ได้ ถ้าสมมติว่ากลับไปทานที่บ้านนะคะ เอาเข้าเตาติ้งซะหน่อย แล้วให้มันแบบกรอบๆ แล้วก็ร้อนๆนะ ไม่เหนียวอ่ะ อันนี้มันจะแบบเหนียวนิดนึง เพราะว่าเราทิ้งไว้นานแล้วเนาะ เราซื้อตั้งแต่บ่ายแล้วก็มาทานกันตอนค่ำ น่าจะเลิศ หลังจากที่ได้ชิมขนมจากร้าน Custard Nakamura มาหลายๆชิ้นแล้วนะคะ ทำให้เข้าใจได้เลยค่ะว่าทำไมเขาถึงยังแข็งแกร่งอยู่ในประเทศไทยได้นานถึงกว่า 30 ปีเลยนะคะ เพราะว่าขนมทุกชิ้นใส่ใจมาก แล้วก็มีรสชาติเป็นรสชาติที่หาไม่ได้ในห้างอะค่ะ เป็นรสชาติเหมือนรสมือแม่เหมือนกับที่คุณนาคามุระวางแผนไว้จริงๆ เพราะว่าในประวัติก็คือคุณนาคามุระบอกว่าอยากให้คนญี่ปุ่นทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ประเทศไทยอะค่ะ ได้มีโอกาสชิมขนมที่เหมือนได้ทานที่บ้านตอนเด็กๆ ซึ่งมันใช่เลยค่ะ เพราะว่าไม่สามารถหาขนมรสชาตินี้ได้ในห้างเลย และที่สำคัญนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากขับรถเข้ามาในเมืองแล้วก็หาที่จอดลำบากนะคะ สามารถสั่ง Custard Nakamura ใน LINE MAN ได้เลยค่ะ หรืออีกช่องทางหนึ่งถ้าเกิดจะผ่านมานะคะ ก็คือโทรมาแจ้งกับทางร้านได้ว่าจะเอาอะไรบ้าง แล้วก็โอนเงินแล้วก็สามารถเข้ามารับได้ Custard Nakamura แวะทานนะคะ ขอบคุณทุกคนที่วันนี้ติดตามซินดี้ไปช็อปชิมชิลที่ซอยสุขุมวิท 33/1 Japan Town นะคะ ครั้งหน้า Cindyxxl จะพาทุกคนไปชอบไปแชะกันที่ไหน ติดตามกันด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Cindy ด้วยนะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ